True Beats.
อันนั้นมันยาว
มื้อเช้าของเรานะคะที่แม็กเป็นชุด อันนี้คือมันฝรั่ง แล้วก็ ปังไข่ชีส แล้วก็โจ๊ก และน้ำส้ม และกาแฟ
หากินมาตั้งเยอะกล้องไม่ถ่ายเฉย สั่งใหม่
แวะซื้อของที่โลตัส นะคะ
แล้วก็น้ำแข็ง
นี่ถึงเขาสามยอดแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะตรวจว่ารถเป็นโฟร์วีลที่ไหน
ไม่เทียบต้องแสดงตรงไหน
เอาไปให้ที่นู่นแล้วค่ะพี่ที่บ้านเดินทุ่งอะค่ะ บ้านกลางถ้าเขาดูก็ยื่นให้เขาดูค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ มีจุดละฝากสัตว์เลี้ยงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 4เที่ยง 50แล้ว แต่เขาบอกว่าจาก บ้านกลางขึ้นไปพะเนินทุ่ง ขึ้นได้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามรอบบ่าย แล้วก็จะมีรอบเช้าคือตี 5ใช่ไหมถึงสักอย่าง
9 โมง
อ้อมเป็นลักษณะ เขาจะจอดอย่างนี้ครับ ครับ
จะขึ้นพะเนินทุ่งต้องลงทะเบียนอะไร
ไม่ต้องครับวิ่งไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมีเจ้าที่3 กิโลเจ้าที่ก็จะดูตั๋วว่า ตั๋วพะเนินทุ่งมีรถเป็นโฟร์ไหมอะไรต่างๆไปได้เลยครับผม
ค่ะอันนี้
ไปซ้ายมือครับขวามือเป็นลานกางเต็นท์ไปตามเส้นเหลืองเนี่ยครับ
เส้นเหลืองขอบคุณนะคะ
ได้ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Reciprocate the energy. I don't know if you are feeling me, but for now I don't have time to sit and wait. No, I'm kinda tired of all the wishy-washy. One day you want
จริงๆแถวนี้เขามีผีเสื้อนะคะ แต่ว่าถามเจ้าหน้าที่มาเมื่อกี้เขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวผีเสื้อจะน้อยมาก พื้นดินแอบแฉะเหมือนกัน เฮ้
ตรงคล่อมไปเลย เพราะงั้นนะเนี่ย
โฟวิวย่างนี่ไงก็ผิวโฟวิวแล้ว
Don't make you a man. And I don't wanna hear
<laughs> แบบในคลิป
You're stringing me
ยังได้
'cause you think that you can, but you can't. See, you're just a boy, and what I need is a man.
ทางนี้ไม่มีอะไร
เบากว่านี้หน่อยก็ได้
ทางซ้ายมีหลุมอันหนึ่ง
มันดูลายเหรอครับ
เมื่อกี้พี่คันหลังเขาแกล้งถามว่าอะไรลงมาดูลายเหรอครับ แล้วเขาอะสรุปเขาให้เรามาก่อนแล้วเขาก็มายืนดูเราอีกที แล้วเราก็ตะเกียกตะกายมาหัวโขก เขาแกล้งเราให้พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมยืนดูข้างหลังลำธารสุดท้ายนะคะเราจะมาดูลาย อันนี้
อ๋อนิดเดียว
นิดเดียว อันนี้ง่าย
เออปะ
แต่ว่าพื้นดินอันนี้เข้าใจแล้วว่ารถขับสองอาจจะอันตราย พื้นมันค่อนข้างเปียกๆแฉะๆเราอาจจะปั่นคุมได้นะคะ
โอ้ยแมสตูดเหยียบนี่หล่นนะเมื่อกี้นี่เหยียบ
<laughs> แล้วก็เอาไปใส่ใหม่ <laughs> ธรรมชาติ
วางไว้
ระวังเหยียบเอาไปใส่ฝั่งขวา ว้าว สุดท้ายลึกแน่นอนไหน เอาเลย ลูกว่าอันขุ่นๆนะมันคือหลุมหรือเปล่า อ๋อไม่ขุ่นเฉยๆอาจจะเป็นร่องน้ำ
ผีเสื้อเห็นไหมลูกสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่เห็น ถึงอีกหนึ่งด่านแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง
สวัสดีครับ
ขอดูตัวหน่อยครับไปไหนเอ่ย
ไปพะเนินทุ่งค่ะ
ครับ
ครับ อีกไกลไหมครับเนี่ย
ประมาณ 2-3 กิโลครับถ้านับจากตรงนี้นะประมาณ18
จากตรงนี้18
ตรงนี้ประมาณ18ไปถึงประมาณ30
อ๋อครับ
แต่ถ้าตีจากบ้านกลางมาก็15 กิโล
อันนี้เหลือประมาณ13 โล
ขนม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ขนมฝากค่ะ
โฟป่ะครับเนี่ย
โฟวิวค่ะ
อ๋อโฟครับได้ครับพี่
ครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ทางค่อนข้างโหดใช้ได้อยู่นะคะ ในกล้องไม่ค่อยชันเลย เหมือนที่เราเห็นใน YouTube อะมันไม่ชันเลยเนาะ พอภาพจริงเห็นนี่คือ
หรือว่าต้องอย่างนี้
ชันและหัก ไม่ได้หักธรรมดาพับผ้าได้เลยนะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ต้องเรียน
<laughs> ตอนนี้เราก็ทำการพักรถระหว่างทางนิดนึงนะคะ
มีผีเสื้อด้วยมา
ความร้อนโอเคเนาะไม่ได้สูง
อืม
แต่ว่าเพื่อความชัวร์ เพราะว่าทางขึ้นที่ผ่านมาก็ขึ้นชันตลอดทาง เราก็เลยพัก รถก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนข้างหน้า
ผีเสื้อดำ
ใช่มีผีเสื้อด้วย นี่ฝั่งนี้สีเหลือง กล้องโฟกัสไม่ทันนะ ซูมได้ไหมอะซูมได้ นกอะไรไม่รู้แต่น้องตัวเขียวด้วยเห็นไหม มันคือนกอ้าว เดี๋ยวฟ้าถ่ายให้
อ๋อเห็นแล้ว แล้วซูมยังไงวะ
อันนี้คือซูมสุดแล้ว
นี่คือสภาพความขรุขระภายในรถนะคะ ฉันไม่ได้สั่นกล้องแต่อย่างใด ขนาดกล้องมีการสั่นแล้ว ก็ยัง ถ้าถามว่าทางแย่แค่ไหน ในที่อื่นอาจจะไม่ค่อยเห็นทาง แต่ที่นี่เราจะรีวิวทางไปด้วย หลุมเยอะมาก ได้แล้วเปล่า
ขวามือนี่ก็
มาแล้ว ป้ายมาแล้ว
เอ้ยไปมา
ถึงแล้ว
โอ้ยมาคันเดียวอ๋อรถสิ
จอด
มีเจ้าหน้าที่น่าจะขอดูบัตรหรือเปล่า
ใส่อันนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพักอะไรมาครับ
ครับ มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับกลางเต็นท์เนี่ย
แล้วรถจอด
นี่ครับด้านบน
อ่า
เราจอดได้เนินเดียวไหมคะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนก็ได้เนาะ
วันนี้มีคนมากางเยอะไหม
เขาแจ้งมาว่าพักแรมเต็ม
เต็มเหรอ
ครับ
เต็ม
เอา
<laughs> เราก็นึกว่าเรามาคน
แล้วที่เขากางอยู่ของใครอ่ะของเจ้าหน้าที่หรือของ
ก็ได้ขึ้นมากลางกันนี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่กลางกันไว้เมื่อคืนด้วย
ขอบคุณนะคะ ไปเดินดูเอง
อ๋อต้องโดนดูที่เองแล้วใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ นี่คือสภาพรถ แบบว่า แอบแย่พอสมควร <laughs> มีแต่ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูลานกลางเต็นท์กันนะคะ
ไม่ได้จับเครื่องยนต์เลย
ถ่ายก็จะถ่าย โอเค เดี๋ยวถือให้
ไปกองไว้
บ้านเล็กตรงไหน
ก็ถือกระเป๋ามากองไว้นะ เราไม่จับเครื่อง
ตรงนี้แหละได้หมดเลย
อ๋อให้กลางบริเวณนี้เหรอ
ไม่รู้ดูไม่ออก
ลานกลาง
อ๋อ ตรงนี้ได้หมดเลยนะ อันนี้คือเต็นท์ที่เราสามารถคุมโทนได้ด้วยเต็นท์ 20 ปี และ tarp จาก Shopee ส่วน ground sheet มาจากไทยวัสดุนั่นเอง คุมโทนได้ด้วยในราคาถูก <laughs> สองอันนี้เป็นกล่องที่เราเพิ่งได้มาจาก Index นะคะ มันเป็น1แถม1ก็คือเราซื้อกล่องใบนู้น แล้วเขาก็จะแถมกล่องใบนี้ แต่ว่าตัว topper อันนี้คือเราซื้อแยกมา ก็เอามาใช้ที่แรก อันนี้คือโต๊ะเซเว่นนะคะ แล้วก็เก้าอี้เอามา กันลม เพราะว่าเราลืมเอาที่กันลมสำหรับเตาแก๊สมา และนี่คือเก้าอี้สำหรับ ที่กินอาหารเย็น
ขอล้างมือหน่อยได้ครับ
ล้างมือเข้าไปข้างหลังเลยค่ะครัว ตรงก๊อกน้ำตรงน้ำชามอะค่ะ แล้วก็ผัดผักสอง
ใช่ค่ะ
ลองปิดไม่กันเลย
เขาขับรถลงไปไหนนะจุดชมวิว
เขาจะไปดูชมวิว ที่ไม้ที่มือกับร้าน ได้ทักไปแม่
ป๊าป๊าได้ของเล่นแล้ว กำลังส่องนกนี่เลย ส่องอะไรอยู่
หาไม่เจออะไรบ้างก็ไม่รู้
<laughs> พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
อ๋อแต่มันมีที่
หน้าเต็นท์เราคือได้วิวดีมากๆเลย
ไอ้ลวดเกี่ยว
หันไปทางนู้น
วันนี้มันใส่อยู่เปล่าสายไฟเส้นลากมัน
พระอาทิตย์กำลังตกดิน หน้าเต็นท์เราพอดีเด๊ะเลย น้องคือหมีหมา
มึงดูจมูกหมาไก่ละ
ไอ้แต่หน้ามันเหมือนหมาจริงนะ แต่มันคือหมี
ไม่ได้คิดว่าเราให้เขากินให้อิ่มเต็มคาบไปเลยเขาจะไป
ไม่เคยเห็นในธรรมชาติอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมลูก ควายนะเนี่ย
ดีแล้ว
กินข้าวต้มด้วยกัน อันไหนคือออฟตอนนะคะ
พอก็เดี๋ยวเอาเอง
ปลาแออร่อยทุกคนอร่อยไม่ลง
ตอนนี้เป็นเวลา 6:57 กับ 1 ทุ่ม
ยูโรไหมลูก
อุณหภูมิ <laughs> แม่มายูโรอะไรตอนนี้
ยูโรไหม
<laughs> อุณหภูมิ 19 องศา
ตัดออกเองนะ
<laughs> ตอนนี้อากาศเย็น รู้สึกว่าเย็นมาก แล้วใส่ขาสั้นอยู่ เมื่อกี้เราก็เพิ่ง enjoy eating ไปกับข้าวต้ม และไข่เค็ม ทางวันนี้ที่ขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าเป็น 13 กิโลที่โหดมาก ไม่มีจัง
ชั่วโมงครึ่งนะ
นาน ชั่วโมงครึ่งปะ
น่ากลัวมาก
ประมาณชั่วโมงครึ่งแค่ 13 กิโลขึ้นจาก บ้านกลาง ตอนนี้แม้กระทั่งน้ำเปล่าที่วางไว้เฉยๆก็กลายเป็นน้ำเย็นไปแล้ว
เราไปหาส่องสัตว์กันดีกว่า
ไปหาส่องสัตว์กัน
ไปส่องตรงศาลาที่เคยมาป่ะ
เมื่อกี้เห็นเม่นตัวเบ้อเร่อเลย น้องตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ นี่มีคนเดินขึ้นมา ว้าว น้องเม่น
โอ้ น่ารักอ่ะ
ใกล้ๆเป็นอะไรไหม
ไปได้ครับประมาณเก้าอี้เนี่ยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ลองเข้าไปเรื่อยๆแต่คือเขาจะตกใจเดี๋ยวเขาเข้าหมดเลย
อืม
แล้วหมีที่อยู่ตัวหนึ่งเขาก็วนเวียนอยู่แถวเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับจะวนอยู่แถวนั้นครับถ้ากลางคืนกอกแกกกอกแกกก็ไม่ต้องเปิดเต็นท์มานะครับเดี๋ยวบางที
ที่ คำว่าสลัดขนมันไม่เป็นอย่างที่มันความจริงนะ
จะ ไม่ใช่ครับ
เรา
คือขนเนี้ยเขามีไว้ป้องกันตัว
แค่เราไปใส่เขาใช่ไหม
คือเหมือนถ้าศัตรูวิ่งเข้าใส่เขาคือก็จะเขาจะใช้ขนตัวเนี้ย
พอง
ป้องกันตัวใช่
ตั้ง
ส่วนใหญ่จะหา
เสียงมันเดินตอกแตกตอกแตก
เหมือนกันครับเนี่ยพอเขาเดินไวๆ
อ๋อเสียงอะเหรอ
ใช่ครับขนเขาตีกัน ปลายขนเขาจะตีกันแล้วมัน ขนพอพรุ่งนี้ตอนเช้า มากินข้าว ถ้าเจอขนเขาเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ขนเขา แล้ว ผมหนัก
อ๋อเหรอ แล้วจะดูยังไงอ่ะอุ้ยสวยจัง
ทำปิ่นปักผมอะเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูตัว อันนี้คืออะไรไม่ไว้ใจแล้วสิ
ใช่ค่ะ คือบางทีคืออย่างผมเลี้ยงหมาเนี่ยคือกลิ่นหมามันติดตัวเขาพอเขาได้กลิ่นก็จะตกใจ
อ้าว เมื่อกี้เป็น 18 แล้วอยู่ดีๆ ลูกจับก็กลายเป็น 20 <laughs> ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอาถุงมือมาใส่นะคะ อุณหภูมิ 19 องศา แต่ว่าเราเป็นคนมือเย็นกว่าปกติมากๆ ที่นี่เขาให้งดกิจกรรมตอนหลัง
แล้วแบตฟ้าหมดเหรอวะเนี่ย
3 ทุ่ม ซึ่งตอนนี้ 3 ทุ่ม 15 แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราได้ไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ทั้งคนที่ทำงานปัจจุบันแล้วก็คนที่เคยทำงานนะคะ สนุกมากๆ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราต้องนอนแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่จุดชมวิว เราจะไปดูหมอก ไม่รู้ว่ามีไหม
ไม่น่าหมดแล้วมั้ง
<laughs> เพราะว่าลมทั้งคืนด้วยปะ
มองเห็นเต็นท์ก็
กลับบ้านไปเลย
อันนี้คือสภาพทางนะคะ ที่เขาบอกว่ามันแย่ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ที่รถวิ่งแล้วมันคุขะคุขะ วันนี้มีชิงช้าให้เล่นด้วย เอาแม่นั่งดีๆนะ <laughs>
อ่านนี้บอกเหงเหรอ แต่เอหอยหีบรอเรือลิง
ไม่มันมีสองชื่อหรือเปล่า ก็คือชื่อหนึ่งคือต้นค้อ อีกชื่อหนึ่งคือเหงเหรอ หรืออ่านเหลงวะ <laughs> ขาลงไม่เท่าไหร่ ขาขึ้นเนี่ยดิ คึกอะไรก็ไม่รู้อะ คึกกี่ก็วิ่งจ็อกกิ้งเข้าไปอะ ดูนะถึงเต็นท์เหนื่อย <laughs> มื้อเช้าของเรานะคะ ไข่ดาว อาหารเช้า จานที่หนึ่ง จานที่สอง แต่แม่กินกะเพรา <laughs> เรามา enjoy eating อาหารเช้ากัน <laughs> ฝีมือแม่ล้วนๆ หอมเวอร์เดี๋ยวไหม
สองสามตัวนะมันหายโอ้ยบินไปเลย
นกอยู่บนนู้น เลเราสุดที่นี่ ยังดูไม่ออกว่าคือนกอะไร เพราะเรามองในกล้องไม่เห็น
เนี่ย
นี่คือสภาพรถขาลงนะคะ ตอนนี้ก็จอดพักรถเหมือนเดิมเพื่อความมั่นใจ เพราะเมื่อกี้ค่อนข้างใช้เบรกเยอะเหมือนกัน ตอนนี้กลิ่นเบรกออก เพราะว่าทางมันขรุขระ มันควรจะเบรกด้วย ไม่งั้นโช้คอาจจะเสียได้ กำลังกลับ มาที่ลำธาร มีปลาด้วยนะน่ะ
ใช่ค่ะปลาตัวเล็ก ปลาว่าย
ตอนนี้เราก็แวะลงมาหาอะไรกินที่ร้านค้าสวัสดิการที่ บ้านกลางนะคะ ป่ะ หิวน้ำเขียวมาตั้งแต่เมื่อคืนไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นซอฟเฟลหรือโต๊ะข้างๆเขากินน้ำเขียวจริงๆเราไปหาน้ำเขียวกินแล้วนะคะทุกคน เอาสิ
มันจะลองกินเหรอแล้วให้กะหรี่ปั๊บคนละตัวเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาป๊า อย่าไปทำเขา